โครงการบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำคลองถลาง มีพื้นที่ลุ่มน้ำประมาณ 70 ตารางกิโลเมตร มีปริมาณน้ำท่าเฉลี่ยรายปีมากกว่า 50 ล้านลูกบาศก์เมตร มีคลองสายต่างๆที่สำคัญได้แก่ คลองถลาง คลองพัง คลองเสน่โพ คลองบ้านยา และคลองบางโจ ไหลมารวมกันที่บริเวณบ้านโคกตะโนด โดยคลองถลางเป็นคลองสายหลัก แนวคลองผ่านอำเภอถลาง และมีฝายบ้านโคกตะโนด บริเวณบ้านโคกตะโนด ปริมาณน้ำไหลผ่านฝายคลองพัง หรือคลองถลาง ช่วงท้ายฝายก่อนไหลลงสู่ทะเล เนื่องจากปริมาณน้ำหลากจากคลองสายต่างๆในช่วงฤดูฝน ขณะที่ฝนตกหนักมีปริมาณน้ำมาก ทำให้เกิดปัญหาอุทกภัย และการระบายน้ำในพื้นที่อำเภอถลาง ลุ่มน้ำคลองถลางช่วงต้นน้ำ สภาพภูมิประเทศมีความลาดชันสูง และยังไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำที่จะช่วยชะลอน้ำหลาก ตัดยอดน้ำ ทำให้ปริมาณน้ำหลากในคลองธรรมชาติไหลอย่างรวดเร็วมายังพื้นที่ตอนกลางของลุ่มน้ำ ช่วงกลางน้ำเป็นพื้นที่ที่ชุมชนเมืองของถลาง มีปริมาณน้ำระบายในพื้นที่ชุมชนในช่วงเวลาที่เกิดฝนตกหนัก ต้องระบายน้ำลงคลองธรรมชาติด้วย และเนื่องจากขนาดคลองธรรมชาติที่มีอัตราการระบายน้ำไม่เพียงพอ และมีสิ่งกีดขวางลำน้ำ ทั้งที่เป็นอาคารในคลอง และถนนตัดผ่านหลายแห่ง รวมทั้งขาดอาคารในระบบระบายน้ำออกจากพื้นที่ชุมชนเมือง ที่มีการขยายตัวมากขึ้น ทำให้เกิดอุทกภัย และน้ำรอระบายในพื้นที่ชุมชนเมืองถลาง ช่วงปลายน้ำต้องรองรับปริมาณน้ำหลากจากพื้นที่กลางน้ำ โดยไม่มีคลอง อาคาร และพื้นที่ชะลอเหลือหน่วงน้ำไว้ได้ และเมื่อปริมาณน้ำหลากมาที่ฝายโคกตะโนด ซึ่งในอดีตใช้ทดน้ำเพื่อการเกษตร ปริมาณน้ำไหลล้นออกด้านข้างไปยังพื้นที่ลุ่มต่ำ ท่วมขังเป็นระยะเวลานานในช่วงฤดูฝน และระบายผ่านคลองออกสู่ทะเล ซึ่งได้รับอิทธิพลของระดับน้ำทะเลด้วย การแก้ปัญหาอุทกภัย โดยเฉพาะในพื้นที่ช่วงกลางน้ำ โดยการปรับปรุงขุดลอกคลอง และปรับปรุงสิ่งกีดขวางลำน้ำ จะทำให้การระบายน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเพิ่มอาคารรับน้ำเข้าคลอง เพื่อบรรเทาอุทกภัยจากการระบายน้ำในพื้นที่ชุมชนเมือง และการปรับปรุงฝายโคกตะโนด โดยก่อสร้างเป็นประตูระบายน้ำ เพื่อให้การระบายน้ำไปยังพื้นที่ปลายน้ำได้ นอกจากนี้ ประตูระบายน้ำจะช่วยป้องกันน้ำทะเล หากมีการพัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำที่ด้านเหนือน้ำได้ด้วย ในอนาคต หากมีการพัฒนาก่อสร้างเป็นแหล่งกักเก็บน้ำปริมาณน้ำท่าจากลุ่มน้ำคลองถลางเพิ่มเติมได้ เช่น ทุ่งถลางชนะศึก สระน้ำแก้มลิงบ้านโคกตะโนด จะช่วยแก้ไขปัญหาทางด้านการขาดแคลนน้ำและการบรรเทาอุทกภัยได้ ลักษณะโครงการงานขุดลอกปรับปรุงหน้าตัดคลอง เป็นคลองคอนกรีตเสริมเหล็ก กำแพงตั้งรูปตัวยู โดยใช้ความกว้างคลองตามสภาพภูมิประเทศเดิม 1. ขุดลอกปรับปรุงหน้าตัดคลองถลาง เหนือฝายบ้านโคกตะโนด ตำบลเชิงทะเล ระยะทาง 0.45 กิโลเมตร 2. ขุดลอกปรับปรุงหน้าตัดคลองเสน่โพ บ้านเหลียง ตำบลเทพกระษัตรี ระยะทาง 1.96 กิโลเมตร 3. ขุดลอกปรับปรุงหน้าตัดคลองบางโจ บ้านป่าสัก ตำบลเชิงทะเล ระยะทาง 0.62 กิโลเมตร 4. ปรับปรุงอาคารกลางคลอง ฝายบ้านโคกตะโนด ตำบลเชิงทะเล ประตูระบายน้ำวัดพระทอง ตำบลเทพกระษัตรี จำนวน 2 แห่ง งานเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำเพิ่มเติม ขุดลอกคลองพัง ขุดลอกคลองถลาง ขุดลอกคลองเสน่โพ ขุดลอกคลองบางโจ ขุดลอกคลองบ้านยา ปรับปรุงอาคารรับน้ำเข้าคลอง ปรับปรุงอาคารกีดขวางทางน้ำ